คุณเศรษฐาถูกเชิญไปในเวทีนี้ได้อย่างไร ทำไมกล้าพูดแบบนี้ กล้าแม้กระทั่งจะท้าทายคนนี้ว่าคุณไม่ต้องเชิญผมมาอีกก็ได้ คุณเศรษฐาหยาบคายมากค่ะในฐานะของคนที่อยู่ในสังคมบนตราชั่งเดียวกัน บนตราชั่งเดียวกันในห้องนั้นไม่มีใครด้อยกว่าคุณเศรษฐาหรอกค่ะไม่ว่าจะเป็นวิทยาฐานะ หรือว่าทรัพย์สลิงคาร อาจจะมีน้อยกว่าคุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐารู้ไหมว่าปปรปีนี้ชั้นนี้มีมหาเศรษฐีที่พอๆกับคุณเศรษฐานั่นแหละค่ะ คุณเศรษฐาเหยียดหยามผู้คนไปหมดเลยเหยียบหัวผู้คนไปหมดเลยเท้าของคุณเศรษฐาในถุงเท้าสีแดงที่สลับกันเหยียบโพเดียมซ้ายโพเดียมขวาเท่ากับการที่เหยียบหัวผู้คนที่นั่งฟังคุณเศรษฐาด้วยความเคารพในคุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐาไม่เคารพคนอื่นเลยด้วยความให้เกียรติคุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐาไม่ให้เกียรติคนอื่นเลยแม้กระทั่งภรรยาของคุณเศรษฐาเองก็ไม่ให้เกียรติ แต่เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่มีใครเชิญคุณเศรษฐาไปค่ะปปรชั้นนี้เขาสรุปกันแล้วค่ะ มีคนเสนอให้เชิญคุณเศรษฐาทวีสินมาพูดบนเวที กิจกรรมมันต้องมีการในการเรียนมันต้องเชิญวิทยากรมาพูดใช่ไหมคะ เขาตกลงปรงใจกันแล้วว่าหากศาลพิพากษาว่าคุณเศรษฐานั้นไม่ได้มีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ การจะเชิญวิทยากรที่ขาดความสุจริตเป็นที่ประจักษ์มาพูดนั้นเห็นที่จะเป็นเสียไม่ได้ในห้องเรียนปปร เขาก็เลยไม่เชิญพอไม่เชิญก็มีคนรบเร้าค่ะ มีคนรบเร้าขอให้เชิญเถอะขอให้เชิญเถอะขอให้เชิญเถอะ อาจจะด้วยความอะไรก็ไม่ทราบได้มาดูหนังสือฉบับนี้กันไม่มีใครมีเรามีที่เดียวค่ะ หนังสือฉบับนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ฉบับ ฉบับหัวหนังสือคือปปรยี่สิบแปด ที่ปทจุดปปรยี่สิบแปดทับสองศูนย์ปปรยี่สิบแปดสถาบันพระปกเกล้าฝั่งฝึกอบรม ระบุวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขออนุญาตเรียนเชิญนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นองค์ปาฐก เรียนเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า เนื้อหาของจดหมายฉบับนี้ ตามที่ได้มีการกำหนดจัดการปัจฉิมนิเทศปัจฉิมค่ะ
ปัจฉิมสุดท้ายอ่า
การที่ได้มีกำหนดการจัดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบแปด หรือเรียกย่อๆว่าปปรยี่สิบแปดในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ความละเอียดทราบแล้วนั้น เนื้อหาถัดมาในพารากราฟที่สองอธิบายว่า ในสถานการณ์ความผันผวนของเศรษฐกิจและการเมืองโลกหลังการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในยุโรปสหราชอาณาจักรและอเมริกาทำให้มีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจและการเมืองของไทยที่ต้องวางแผนรับมือสถานการณ์ความผันผวนดังกล่าวเพื่อปรับตัวให้ทันคณะนักศึกษาปปรยี่สิบแปดมีความเห็นว่านายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่อยู่ในภาคธุรกิจมานานมีความรู้และประสบการณ์ในเศรษฐกิจระหว่างประเทศจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้ผ่านประสบการณ์สำคัญในเวทีโลกเมื่อไม่นานมานี้จะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ถ่ายทอดและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แก่นักศึกษาปปรยี่สิบแปดซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงจากองค์กรต่างๆทั้งจากภาครัฐและเอกชนคณะนักศึกษาปปรยี่สิบแปดจึงขอความอนุเคราะห์สถาบันพระปกเกล้าเรียนเชิญนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีมาให้การบรรยายพิเศษในงานปัจฉิมนิเทศปปรยี่สิบแปดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหัวข้อประเทศไทยจะปรับตัวอย่างไรเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและการเมืองโลกโดยมอบหมายให้เราปิดชื่อนะคะจุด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 เป็นผู้ประสานงานจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาจะเป็นพระคุณยิ่งขอแสดงความนับถือเราปิดชื่อนะคะชื่อ ชื่อที่ถูกมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานกับชื่อของคนที่ร่างหนังสือฉบับนี้ชื่อเดียวกัน
อ๋อ
ชื่อของคนที่ได้รับการมอบหมายเนี่ยกับคนที่ขอแสดงความนับถือเนี่ยชื่อเดียวกัน นามสกุลเดียวกันคนคนเดียวกัน ก็คือฉันเขียนจดหมายฉบับนี้
อ่า
ฉันบอกว่าฉันมีงานปัดฉิมสองวันวันที่สองเนี่ยฉันจะเชิญวิทยากรชื่อเศรษฐาซึ่งเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้มากเก่งที่สุดเลยแล้วเคยมีประสบการณ์การเป็นนายกมาแล้วอยู่ในเวทีโลกมาแล้วเก่งที่สุดเลยยอดเยี่ยมที่สุดเลยเขามาเป็นวิทยากรมาเป็นองค์ปาฐกในหัวข้อเรื่องนี้นะเออแล้วขอมอบหมายให้ฉันให้ให้ให้นางนางคนนี้เนี่ย
อ่า อืม ฮะ ให้คนที่เซ็นหนังสือเนี่ยแหละเป็นผู้ประสานงาน
เออเป็นผู้ประสานงาน
อ่า
และไอ้คนที่เซ็นหนังสือเนี่ยกับไอ้คนที่ได้รับมอบหมายคือไอ้คนที่เซ็นหนังสือเนี่ยมันร่างจดหมายเองแล้วก็ให้มอบหมายตัวมันเอง
แล้วก็เซ็นเอง
เซ็นเองและให้ไปเชิญเศรษฐาเอง
อ่า
คนคนเดียวกันค่ะ เป็นนางคนเดียวกันค่ะ อ่ะจดหมายฉบับนี้ไม่มีใครมี ช่องทีวีไม่มีใครมีเลย
อ่า
ไม่มีใครมีเลยคือทุกคนคลิปมันถูกตัดออกไปแล้วมันตัดออกไปในเศรษฐาแฟนอะ ตัดออกไปตัดออกไปตัดไปคนที่เรียนปปรที่นั่งอยู่ในวันนั้นเขารู้สึกอับอายขายหน้า
อืม
และถูกด้อยค่าเขาเลยบอกว่า ด็อกเตอร์ รู้จักพี่ปองไหม สนิทครับด็อกเตอร์จัดการเลย จดหมายฉบับนี้ส่งถึงฉันตอนหกโมงครึ่ง เช้า
อืม
อ่าจดหมายฉบับนี้ ฉันนั่งอ่านดูฉันบอกอ้าวอีนี่มันคนเดียวกันเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันคนเดียวกันเนี่ยเฮ้ยมันไม่อายกันแล้วไงวะ
เออ คือพอกันเลยทั้งคนเชิญคนประสานงานนะแล้วก็
แล้วก็อีกคนพูด
แล้วก็คนมาพูดคือเขาให้พูดเรื่องเศรษฐกิจการเมืองโลกไปนั่งด่าเขาอะ
และไอ้ แต่ไปด่าเขา ไอ้คนเชิญคนประสานงานเป็นคนเดียวกันแล้วไปเชิญเศรษฐาแล้วเศรษฐาขึ้นเวทีแล้วด่าคนที่นั่งอยู่ข้างล่าง
ซึ่งคนเชิญก็โดนด่าด้วย
ไอ้คนเชิญก็โดนด่าด้วยไอ้คนนั่งฟังซึ่งไม่ไม่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนด่าด้วยแล้วไม่ใช่ด่าด้วยภาษาสุภาพด้วยนะ
เออ อืม
ด่าด้วยถ้อยคำอันหยาบคายแสดงถึงจิตใจที่น่าเกลียดมาก แสดงถึงความเป็นคนที่น่ารังเกียจมาก
แล้วคลิป
แสดงถึงความเป็นคนที่หยาบคายคนถ่อยมากคนไม่มีมารยาททางสังคมคนที่ไม่มีใครสั่งใครสอนอ่ะ
แล้วคลิปถูกตัดไปเผยแพร่ในเศรษฐาแฟนเหมือนกับเป็นเรื่องที่แหมอยากจะอวดอะอยากจะอวดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยว่า
ไอ้ที่กูพูดเนี่ยกูมั่นใจ
อ๋อเออนะ
อ่ะทีนี้นะ แหล่งข่าวกล่าวว่าท่านผู้ชม แหล่งข่าวกล่าวว่าครบสามล้านยังวะ ครบสามล้านเจ๊จะไปอ่านพรุ่งนี้ อะ ไข่สองหมื่นกูอ่านตายเลยอ่าวันนี้เราต้องได้สามล้าน อ่า แน่ จะเล่าอะไรฟังคุณบุญยอดคุณต้องฟังนะ อันนี้เพื่อนคุณบุญยอดน่ะส่งมานะ แล้วบอกเพื่อนคุณบุญยอดด้วยว่าอย่าโทรตอนเช้า จดหมายฉบับนี้ส่งมาเนี่ย นี่นี่เราใกล้ห้าแสนแล้วนะนี่ตอนนี้จำนวนคนดูเรานะสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้านะ แน่เราคนติดตามเราสี่แสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเก้านะอ่าทีนี้มาดูเบื้องหลังมาดูเบื้องหลัง เปิดให้หมดต้องเปิดให้หมดมาดูเบื้องหลัง พลังทวีทำไมรู้วะ เมีย เข้าใจคำนี้ไหมเมียชง เมียชงกาแฟ
หัวศาสตร์
ผัวถือไปแล้วสาดน้ำร้อนลงไป
<laughs>
โดนเมียด้วย
เออ
เออทีนี้มาดูนี้ พี่ปองครับจดหมายถึงพี่ปองแล้วนะอ่ะเมื่อกี้จดหมายถึงถึงเลขาพระปกเกล้าให้อนุมัติ
อืม
อ่ะเขาก็อนุมัติเศรษฐาก็มาแล้วเศรษฐาก็ด่าคนในชั้นเรียนนี้นะ
อืม
ทีนี้เรื่องความเรื่องเบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้ เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้ปปรหมายถึงอะไรกาญจนาอ้าวเดี๋ยวค่อยกาญจนาเดี๋ยว
<laughs>
กาญจนาดู Google บ้างสิ เออจะให้บอกทุกอย่างปปรหมายถึงอะไร อ่า อ่า คือคนที่อบรมเนี่ยเขามีการศึกษากันทั้งนั้นเลยนะเขามีเงินมีทองมีฐานะมีตำแหน่งหน้าที่ไอ้พวกคนหัวโล้นๆอ้วนๆที่คุณเศรษฐาด่านั่นน่ะเขาเป็นอธิบดีนะเออ อธิบดีนะรู้เปล่าเขานั่งอยู่สะดุ้งโหยงเลยเอาไปหาด่ากูไหมวะเออพี่ปองครับ ผมขอเรียนพี่ปองตรงๆดังนี้ เรื่องนี้เป็นอย่างนี้ครับอยากเรียนข้อเท็จจริงว่าคนที่พยายามดั้นด้นจะมาพูดเนี่ยคือตัวเอง เอาใหม่นะ คนที่พยายามเธอเธอเธอแบ่งให้สองจอได้ไหมแล้วเอาเศรษฐาไว้นะแล้วถ้าเขามีตรงไหนที่เขาสาดลงไปข้างล่างเนี่ยที่คนที่นั่งได้ไม่ต้องเบลอหน้าเลยนะให้ดูปฏิกิริยา reaction หาคลิปจากงานนี้ reaction จากหน้าคนฟังว่าหน้าคนฟังแบบเวอเวออะนั่งมาแบบไม่เวอก็นิ่งไม่นิ่งก็เม้มปากนะอืมแล้วมีหน้าเมียด้วยนะอืม
อืม
อยากเรียนข้อเท็จจริงว่าคนที่พยายามดั้นด้นใช้คำว่าดั้นด้น จะมาพูดคือเจ้าตัวเอง เศรษฐาเอง
อ่า
เศรษฐาเองอยากจะมา โดยให้ภรรยา ซึ่งก็เป็นคนที่เจ้าตัวฝากมาเรียน
อ้าว
อ้าว
อ้าวเลยอ้าวเลยตอนนี้ระบบอภิสิทธิ์
อ้าว เศรษฐาฝากเมียมาเรียนปปร
อ่า
แต่ขึ้นเวที
ด่าอภิสิทธิ์
ด่าว่าพวกมาเรียนปปรเนี่ยเป็นพวกอภิสิทธิ์ผมไม่เรียนหรอกเรียนไม่มีประโยชน์มาเรียนแล้วไม่มีประโยชน์นะ อ่า ความจริงคือคนที่ไปคนที่มาพูดเนี่ยดั้นด้นจะมาพูด โดยให้เมียซึ่งก็เป็นคนที่เจ้าตัวฝากมาเรียนฝากมาสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมาด่าหลักสูตรปปรว่าอภิสิทธิ์ชนตอนตัวเองเป็นนายกฝากเมียมาเมียเป็นคนทำหนังสือ เมียเป็นคนทำหนังสือมาที่สถาบัน เมีย
อ่า
ขอให้ช่วยเชิญมาพูด เมีย ทำหนังสือมาหาสถาบันขอให้สถาบันช่วยเชิญมาพูดแต่ถูกปฏิเสธไป สถาบันพระปกเกล้าปฏิเสธ
ปฏิเสธอ่า
ด้วยเหตุผลว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านมีวินิจฉัยว่าเป็นบุคคลไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์ อ่า
ใช่ใช่
ฉบับที่หนึ่งไปแล้วนะ ต่อมาเมียก็ทำหนังสือคะยั้นคะยอแล้วลงนามด้วยตัวเอง เมียทำหนังสือฉบับที่สอง ไปถึงเลขาอีกแล้วลงนามด้วยตัวเองโดยอ้างว่าเป็นมติคณะกรรมการนักศึกษาไม่ใช่ฉบับนี้นะ
อ๋อ
ฉบับที่หนึ่งเนี่ย
ไม่ได้อ้างมติอ่า
คือฉบับนี้ แล้วก็ถูกปฏิเสธตกไป
อืม
ฉบับที่สองตามมาอ้างว่าเป็นมติของคณะกรรมการนักศึกษา
อ่า
ให้เชิญมาพูด โดยเลขาธิการเนี่ย ก็ เห็นว่าเป็นมติว่านักศึกษาอยากฟัง ก็อนุญาตให้ดำเนินการแต่ให้เป็นการดำเนินการนอกเวลาเรียนปกติเพราะในเวลาเรียนไม่ได้นี่ปปรอ่ะ
อืม อ่าอ่า
ปปรเรียนไม่ได้คนที่เป็นบุคคลไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยจะมาเรียนในเวลา
คือปลปปลเป็นหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้า
ใช
นะเพราะฉะนั้นเมื่อพระปกเกล้าสถาบันพระปกเกล้าแล้วไม่ไม่เคารพศาลรัฐธรรมนูญมันก็ดูอะไรอยู่
่ เออ
อ่า
ก็เลยให้ไปใช้กิจกรรมนี้นอกเวลาเรียนปกติ นอกเวลาเรียนปกตินี่ดูกันน้อยๆหน่อยก็ได้นะชักอืดแล้วนะ
หมื่นสองแล้ว
ไปดูกันน้อยๆหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยกันมาดูก็ได้นะฉันไม่ได้ระบบฉันไม่ได้รองรับคนดูได้มากนะ ฉันชักติดแล้วนะ
นี่นี่เป็นรายการแรกนะ
ที่ไล่คนดู
ที่เรา ทยอยทยอยอย่าเข้ามาพร้อมกัน
อย่ามาพร้อมกันท่อจะเล็ก เออ ทีนี้เขาก็เลยให้ให้อามาแล้วนี่นี่ดีมากค่ะคลิปมาเขาก็เลยอนุญาตให้เป็นเป็นการเรียนนอกเวลาเรียนปกติก็คือเลือกเอาวันปัจฉิมนิเทศวันสุดท้ายอ่า
อ่า ไปนอกสถานที่
อ่า ซึ่งไม่เคยเชิญวิทยากรมากล่าวงานปัจฉิมนิเทศเนี่ยไม่เคยเชิญวิทยากรเลยปปรมีงานปัจฉิมนิเทศไม่เคยเชิญวิทยากรเขาจึงให้เป็นงานปัจฉิมนิเทศเพราะว่านอกนอกพระปกเกล้าไง
อ่า
นอกพระปกเกล้า
อ่า
อ่าแต่เมื่อเจ้าตัวอยากมาเองคือเศรษฐาอยากมาเองและอ้างว่าเป็นความประสงค์ของนักศึกษาตามจดหมายของเมียฉบับที่สองลงนามโดยเมีย เลขาธิการพระปกเกล้าจึงอนุญาตว่าให้มาพูดได้แต่ในนอกเวลาเรียนปกติพวกนี้ก็เลยเลือกว่าเป็นวันปัจฉิมวันสุดท้ายก็แล้วกันซึ่งไม่เคยเชิญวิทยากรก็เชิญเลขาท่านก็เลยระบุว่าให้พูดได้นี่เมียสี่สิบห้านาทีเท่านั้น ให้พูดได้สี่สิบห้านาทีเท่านั้นและให้พูดในช่วงของกิจกรรม
อ่าอ่า
อ่าให้พูดในช่วงของกิจกรรม นักศึกษาในกลุ่มนี้ก็เลยสงสัยกันว่า ด่าว่าหลักสูตรอภิสิทธิ์ชนตัวเองรังเกียจนักรังเกียจหนาแต่ส่งเมียเรียนทุกหลักสูตรอ้าวเฮ้ย ก่อนหน้าเมียจะมาเรียนปปร เมียใช้ความเป็นที่ผัวเป็นนายกไปเรียนวพน
อ่า
ของวิทยาลัยพลังงานซึ่งเขามีกรรมการคัดเลือกคนเรียนกรรมการคัดเลือกคนเรียนครบจบไปแล้ว
อืม
ไปบอกผัวที่เป็นนายกให้ผัวไปบอกให้กรรมการเพิ่ม
ไม่อภิสิทธิ์เลย อ่า
คณะกรรมการจึงต้องจัดการประชุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเลือกเมียเข้ามาเรียน พอได้ชื่อเมียไปแล้วเมียบอกขอได้ไหมขอเพื่อนไปเรียนด้วยเอ
ขอเพื่อนมาเป็นเพื่อนด้วยเออ
อ ขอเพื่อนจึงมีการเพิ่มเติมรายชื่อเมียและเพื่อน นอกจากนั้นเนี่ยก็อย่างหลังจากเรียนจบวพนก็ให้ผัวฝากเรียนปปรแล้วก็เอาบริวารมาเรียนปปรรุ่นเดียวกันอีก และหลักสูตรงบประมาณแผ่นดินอื่นๆเช่นบงสก็ให้ไปฝากเรียนบรอก็ฝากเรียน ในเวลาเดียวกัน คือเรียนวพนและตามด้วยปปรและไปและไปเรียนบงสและบรอในเวลาเดียวกันซึ่งผิดหลักการงบประมาณแผ่นดินที่จะไม่ให้เรียนซ้อนกันนี่เรียนทีเดียวสามหลักสูตรปปรบงสบรอ
อืม
บุคคลรายดังกล่าวนั้นเนี่ย ที่ทำหน้าที่เนี่ยประสานงานเนี่ยให้เมียเนี่ยได้เรียนทุกอันเลยเนี่ยเป็นบริวารคนสนิทของหมอ ฝากให้เรียนบรอ และบงส ซ้อนเวลากับปปรรุ่นที่หมอเรียนอยู่ บริวารมาเรียนด้วยนะ นี่หรือคือสิ่งที่สามีอ้างว่ารังเกียจนักหลักสูตรสร้างเครือข่ายแต่เมียเนี่ยวิ่งเต้นเข้าเรียนหมด เรียนวพนไม่พอเรียนปปลไม่พอเรียนบงสและบรอในเวลาเดียวกันซ้อนกัน และหลังจากนี้เมียจะไปเรียนอะไรต่อรู้ไหมบยสของศาลยุติธรรม
อืม
อืม นี่คือเรื่องจริงที่ไม่มีช่องไหนได้เลย นักเรียนหลักสูตรนี้เขาเห็นคลิปนี้มาสองวันล่อนมาเห็นออนในทีวีช่องนู้นช่องนั้นช่องนี้เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้ต้องการเขาวันปัดฉิมวันปัดฉิมเครื่องวันกินเลี้ยงลากันอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าดูในฉากหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าเขาจัดโต๊ะแบบแบ่งกลุ่มใช่ไหมเออแสดงว่ามีกิจกรรมไงไม่ไม่ใช่แบบเป็นโต๊ะแบบว่าเป็นคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่คือวันปัดปัดฉิมคือจบแล้ว
อ่า จบแล้วจบแล้วล่ำลากันอ่ามีกิจกรรมกินเลี้ยงกินอะไร
อ่าแล้วแล้ววันสุดท้ายเขาจะมีกิจกรรมแบบเอ่อ ทำทำกลุ่มนู้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
อ่า
โซนนั้นโซนนู้นโซนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อสร้างสามัคคีเป็นพลัง
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไปรายงานกลุ่มอ่าไป present
อ่าอ่า
งานกลุ่ม
ฉันพูดนี่ในฐานะฉันเรียนวพนนี่ฉันคุยจริงๆนะเรื่องวพนเนี่ยฉันเรียนกับประหลัดชิงเออเนี่ยแหละค่ะนี่คือความจริงที่ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณเศรษฐาเนี่ยหน้าอย่างใจอย่าง
อืม <laughs> เออ
คุณภรรยาก็หน้าอย่างใจอย่าง คือพวกคุณเป็นอภิสิทธิ์ชนค่ะ พวกคุณขยันขยอค่ะ คุณเศรษฐาอยากมาค่ะ เมียจัดการให้มาค่ะ
จำได้ไหมตอนตอนเช่าเหมาลำไปไปเมืองนอกอ่ะแล้วมีลูกไปด้วยอ่ะที่เป็นประเด็นกันอยู่นะ
อืมอืมสองคนเมีย
นะเออ
เมียเนี่ยไปได้เพราะเป็นสเปาเป็นเมียแต่ลูกสาวไปด้วย
เออเออ ลูกนั่นไงแล้วบอกเดี๋ยวออกเงินเอง
แล้วก็บอกว่าออกเงินเองออกเงินให้ใคร
อืม
ออกเงินให้ใครก็เป็นงบประมาณแผ่นดิน
เออ
ออกให้ใครเอาใบเสร็จมาดูซิอืมนี่ไงพวกคุณ
คือคนเราพูดมันต้องให้พ้นตัวนะ
คือพวกคุณเป็นคนรวยอ่ะคุณอยู่บนตราชั่งคนรวยอ่ะเป็นคนรวยเป็นคนมีชาติมีตระกูลคุณยืนอยู่บนตราชั่งนี้
เออ
เมื่อคุณมองลงมา คุณเห็นคนอื่นเนี่ยต่ำหมดเลยเหรอ
อืม
คุณเคยเห็นมีมไหมตอนนี้ที่เป็นไวรัลอ่ะ ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้ ฉันจะจิกหัวเธอขึ้นมาแล้วตบ เธอเห็นไหม พวกเธอก็คล้ายๆกัน คุณเศรษฐากับคุณภรรยาก็เป็นเป็นเป็นอภิสิทธิ์ชนอ่ะ อยากได้อะไรต้องได้ถ้าไม่ได้ก็ให้สามีช่วย
อืม
คนอื่นทำไม่ได้ฉันทำได้ แล้วพวกคุณก็เป็นคนที่น่าอย่างใจอย่าง ความจริงมันเปิดเผยค่ะมันแตกดังโป๊ะโป๊ะแตกค่ะเก็บคลิปนั้นซะ อย่าไปเอาคลิปนี้ทำลายคนอื่นเขาอีกเลย อย่าเอาคลิปนี้ไปทำลายคนอื่นเขาเพียงเพราะว่าคุณอยากที่จะทำตามความต้องการของตัวเองอะ ฝรั่งเขาเรียกอะไรนะสนองนีดเหรอสนองนีดตัวเองเหรอ
อืมสนองนิดอืม
อืม
คือจริงๆคลิปนี้ไม่ได้ทำลายคนอื่นอย่างเดียวนะทำลายตัวคุณเศรษฐาด้วยนะมันประจาน
ใช่ ใช่มันประจานว่าคุณเศรษฐาเป็นคนอย่างไร
นะ เออ
แล้วตอนสมัยที่คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีข้าราชการทุกคนก็ก็พูดถึงกิริยาคุณเศรษฐาก็พอๆคุณอุ๊งอิ๊งที่โยนดอกไม้โยนชื่อ
อ่า จำตอนที่ไปเอ่อเรียกตำรวจไปดุที่ไอ้เรื่องหมูเถื่อนได้ไหม
อ่าอ่า
ที่สนามบินน่ะอ่าสนามบินอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าอธิบดีก็โดนด่าเนี่ยอืม
คนก็ อ่าอธิบดีอธิบดีอะไรเนี่ยนะ
นี่ไม่มีช่องไหนได้นะจ๊ะ นักศึกษาปปลรุ่นนี้ทนไม่ไหวจ้ะ
อืม
ส่งมาเลยจ้ะส่งให้พี่อัญชลีอืม
เหมือนแกอัดอั้นจากการถูกคำวินิจฉัยของศาลนะ
ก็วันนั้นมีคนบอกแกว่าแกรอดไง
เออ เออ
อืมแล้วมันไม่รอด
เหมือนเหมือนเหมือนบอกบุญทรงว่ารอเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกำลังไป
รอด ไม่รอดก่อน
อ่า
บุญทรงบอกเขาพูดว่ารอดอืม
อ่า
แล้วนั่นก็รอเดี๋ยวอืม อันนี้ต้องขออนุญาตคุณเศรษฐานะคะเพราะว่ามันเป็นความความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แล้วคนที่เล่าคือคนที่อยู่ในห้องนั้นอืมเขาไม่ได้เชิญคุณ คุณเชิญตัวคุณเองให้เมียคุณเชิญเอง ผัวเมียคู่นี้อย่าทำอย่างนี้อีกเลย ถ้าคุณอยากจะพูดแล้วมีคนปรบมือและมีคนฟัง คุณไปพูดที่บริษัทของคุณละกันพวกนั้นเขาไม่หือไม่อือแน่นอนเขารับเงินเดือนของคุณรับเป็นอะไรอ่ะคริปโตเปล่า ได้ยังอ่ะอืม เนี่ยแหละค่ะ